สำหรับวันนี้นะครับก็จะมี อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่จะมาแนะนำ สำหรับใครชอบเที่ยวนะครับบอกได้เลยว่าต้องมาครับที่นี่ ชอบต้นไม้ภูเขา กับวัดแห่งนี้เลยครับ บรรยากาศมัน อึมครึมมากครับฝนตกแล้วด้วยเนี่ย ดูแล้วมัน จะตกเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวแล้วมันตกยิบๆอยู่ครับตอนนี้ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่บอกเลยว่าแม่ ร่มรื่นจริงๆครับเป็นอะไรที่ ธรรมชาติสุดๆไปเลยฮะ ต้นไม้เยอะมากเหมือนอยู่ในหุบเขานะครับ โอ้โหแต่ผมจอดรถไกลไปหน่อยนะเนี่ย ดูแล้ว ข้างหน้าน่าจะมีที่จอดอีกครับเพราะว่ารู้สึกตรงที่ผมจอดนี้มันจะไกลไปหน่อย ข้างในน่าจะมีที่จอดอีก ก็ ดีครับร่มรื่นจริงๆครับเพราะว่ามันเหมือนฝนมันตกอะครับมันบรรยากาศดี คือ เดินไม่ร้อนครับเดินสบายๆอากาศเย็นๆเดินแบบชิลๆเลยครับชมบรรยากาศ ภายในวัด
เนี่ยลานจอดรถของเขาชี
เย็นมากครับที่นี่เพราะว่าแดดไม่มีเลย เพราะฝนมันตก แต่นี้เพิ่งหยุดไปนะครับฝนเนี่ย เพิ่งหยุดไปเมื่อ น่าจะเพิ่งหยุดไปแป๊บเดียวเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่า แต่ถ้าตกอีกก็เย็นสบายครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดพาทัวร์นะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ แหม่น่ามาจริงครับ กับวัดถ้ำเขาวงนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุทัยครับโหเป็นวัดที่ ธรรมชาติสุดๆจริงๆครับ อยู่ในเหมือนอยู่ในหุบเขาเลยครับ เย็นสบายครับฝนตก โอ้โห เย็นชุ่มฉ่ำไปเลยครับนี่เพิ่งหยุดไปนะครับเนี่ย นี่ก็ร้านค้าทาง ชาวบ้านแถวนี้ก็ เก็บมาจากสวนตัวเองเลยนะครับเนี่ย เอามาขายของสดจากไร่จากสวนเลยครับ สดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เยอะครับร้านค้ามีเยอะครับ ส่วนมากก็เป็น ชาวบ้านแถววัดนี่นะครับ เก็บมาขายกันครับ ให้สำหรับนักท่องเที่ยว
ฟ้าไง
อ๋อผมว่านะครับนี่ ที่จอดอยู่ตรงนี้เองครับแม่ผมจอดสไกลเชียโอ้ตาย นี่ครับของกินเยอะนะครับเดินโอ้โหเดินไปไกลเลยครับนี่
โหไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดินชมภายในวัดกันบ้างครับว่า ดูครับยอดภูเขาแบบ แม่อยู่ติดภูเขาจริงๆนะวันนี้ และต้นไม้แบบเยอะมากครับ โอ้โหอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าใครชอบ แบบแนวธรรมชาติภูเขานี่ ต้องวัดนี้เลยครับวัดถ้ำเขาวงนะครับ ร่มรื่นสุดๆไปเลยครับโอ้โหธรรมชาติจริง
ฝนตกหนักอีกแล้ว
และนี่เย็นสบายจริงครับเพราะว่าแม่แดดไม่มีเลยครับ เพราะฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ คนก็มาเยอะนะครับ ใครที่ชอบธรรมชาติต้องมาครับกับวัดถ้ำเขาวงที่นี่ครับ จังหวัดอุทัยนะครับ
พ่อเป็นไหน
เราไปดูเฉยๆ อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าฉันเป็นน้านี่แหละ เพราะว่าฉันอยู่บนบกไม่ได้เพราะว่าฉันต้องไปให้อาหารปลา ในน้ำท่วมอ่ะ บอกแล้วน้ำท่วม
น้ำท่วมค่อยๆเดินช้าๆ บน
ตรงนี้ก็เดินได้
ไปดูที่ร่มๆสิ
โอ้ยพี่ชาร์ตบันไดมันห่างไปแล้วใบบัวมันขึ้นไม่ได้ ขามันสั่น <laughs>
หัวแตก พ่อเป็นผู้ชายพ่อต้องผู้ชาย
ก็จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาทให้กราบไหว้กันด้วยครับที่นี่ เดี๋ยวเดินไปดูด้านบนกันบ้างครับ น่าจะเป็นบนภูเขาเลยครับที่นี่ ว่าจะมีอะไรให้ชมกันบ้าง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ